อยากจะกินกาแฟ แต่ว่าไม่มีพนักงานสักคนเลยอะทำยังไงดีน้ำชา
สงสัยเขากลัวโควิด สิบเก้า กันซูซี่ เราจะต้องชงเองแล้วล่ะ
โอเค อ่ะ นี่ฉันให้เธอก่อนแก้วเนี้ย
หอมจัง อ่ะ งั้นแก้วนี้เป็นของเธอนะซูซี่ ขอบใจนะ
อืม กาแฟที่นี่ทำไมหอมแบบเนี้ย น้ำชา เรามากินกาแฟพร้อมกันดีกว่า หอมน่ากินมากเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วซูซี่
อ
อ
ร่อย
ร่อย
ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ใช่แล้ว ขาฉันทำไมเป็นแบบเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ฮะ ไม่ ดูจากสถานการณ์แล้วไม่น่าลงไปอ่ะ อย่าเข้ามานะช่วงนี้เชื้อโรคเยอะออกไป เฮ้ย ขอฉันเล่นด้วยหน่อยสิ
เชื้อโควิด สิบเก้า กับไม้ค้อนในมือเพื่อนของเรา อันตรายทั้งคู่เลยอ่ะ ไม่ลงไปดีกว่า เฮ้ย
ฉันไม่ได้ใส่หน้ากากนะ
เฮ้ย อย่าเข้ามา สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nnb ใช่แล้ววันนี้อยู่ใน map The Mug Men นั่นเอง ใช่ วันนี้เดี๋ยวพี่นุ้ยจะพาน้องๆเนี่ยไปเป็นแก้วนั่นเองนะคะทุกคน เอาล่ะใน map จะเป็นยังไงเดี๋ยวกดเข้าไปดูดีกว่าเนาะ ใน map นี้เนี่ยเป็น map ใหม่เลยนะคะทุกคน เพื่อนเล่นเยอะมากๆเลย โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ใน map เรียบร้อยแล้ว ในแก้วของเราก็คือชานั่นเองนะคะ แต่ดูๆเหมือนมันเหมือนกาแฟมากกว่านะเนี่ย มันไม่เหมือนชาตรงไหนเลยอ่ะ งั้นพี่นุ้ยขอเรียกมันว่ากาแฟก็แล้วกันเนาะ สีมันเหมือนกาแฟมากเลยนะเนี่ย หรือ หรือจะเรียกช็อกโกแลตดี <laughs> เอากาแฟดีกว่าทุกคน ตอนนี้ง่วงมากเลยต้องการกาแฟนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งต่อยกัน <laughs> เฮ้ย น้ำกาแฟหล่นได้ด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน มัน อื้อหือ บังคับยากมากเลยทุกคน เอาละจึ๊บ เอ้ย ต้องทำการต่อยกับเพื่อนนะคะทุกคน เดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ย หัวฉัน โอ้โห ดูด้านนู้นสิ ต่อยกันใหญ่เลยนะคะเนี่ย <laughs> โอเค ในแมปนี้เนี่ยเราจะต้องรักษากาแฟให้อยู่ในถ้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เราจะตายแบบนั้นทุกคน โอ้โห ฉันยังไม่อยากตายนะเนี่ย เราจะต้องรักษากาแฟแล้วก็หัวของเรานั่นเอง เพราะว่ากาแฟเนี่ยจะช่วยเลี้ยงหัวไว้ในแก้วนะคะ ถ้าเกิดกาแฟหมดแล้วก็หัวของเราก็จะหล่นออกมาจากแก้วแล้วก็ตายในที่สุดนั่นเอง เอาละ อุ้ย อย่าเพื่อนอย่า เดี๋ยว เดี๋ยว ฉันไม่สู้คนนะเนี่ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอ้โห ดูดิ น้ำกาแฟของเราหล่น อุ้ย มันจะหมดแล้วทุกคน เออ ว่าแล้วเชียว
ลาก่อย เอาล่ะใครเป็นหัวโจกของแบบนี้ ใคร ใคร ฉันจะได้หนี
<laughs> ไม่ต้องการปะทะนะเนี่ย เดี๋ยว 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 โอ้โห เฮ้ย ให้ตั้งตัวก่อนสิเพื่อน โอ้ย โอ้โห ซัดเอา ซัดเอาใหญ่เลยอะ มันกระโดดยากอยู่นะแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวใจเย็นๆ เออ โอเค เราจะต้องเติมกาแฟตลอดเวลานะคะทุกคน นี่ไง นี่ไงกาแฟ
ถอยดิ ถอยดิ
<laughs> เดี๋ยวดิ ทำไมเยอะแบบนี้เนี่ย มีแต่คนกันกาแฟไว้อะทุกคน เฮ้ย
ขอบ้างดิ
อุ้ย ถอยเพื่อนถอย ถอย <laughs> โดน โดนเขาต่อยใหญ่เลย เอ้ย เดี๋ยว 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 ใจเย็นทุกคน โอ้โห กระโดดยากมากเลยแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันกระโดดไม่ขึ้นทุกคน โอ้โห ซวย ซวย ตายแน่ เออ ว่าแล้วเชียว
มันกระโดดไม่ขึ้นนะทุกคน
เฮ้ย เอาไหม เอาไหม เฮ้ย นี่ไง เกิดตรงกาแฟพอดีอะ <laughs> ยังลุกไม่ได้อีกนะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงดิเพื่อน อุ้ย ขอหน่อย ขอหน่อย ขอกาแฟฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ เอ้ย ไปด้านนู้น ไปด้านนู้น เฮ้ย นั่นไงกาแฟ โอ้ คนเต็มเลย ขอทางหน่อยเพื่อน กาแฟกำลังจะหมด แป๊บเดียว แป๊บเดียว เฮ้ย เฮ้ย <laughs>
อ่า ติ๊ง กาแฟต้องเป็นของฉัน กาแฟต้องเป็นของฉัน ศึกแย่งกาแฟ
เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน โอ้โห โดนต่อยเต็มเลยนะเนี่ย เฮ้ย
ขอกาแฟหน่อยสิ
นี่ นี่ ล้มไปทุกคน เออ ฉันจะนั่ง <laughs> กำลังจะนั่งเอากาแฟ เฮ้ย กาแฟไม่เต็มสักทีอ่ะ โอ้โห ยิ่งลุกยากอยู่นะคะเนี่ย เอาละ ชึบ อุ้ย ไม่ได้ทุกคน ไม่ได้ <laughs> เรียบร้อย ตายอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ทุกคน เฮ้ย โอ้โห ขนาดชั้นบนยังขึ้นมาตีกันอยู่นะคะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ขอฉันลงไปด้านล่างก่อนนะ เอาละ เอ้ย นี่ไง ผลักเพื่อน <laughs> กำลังจะผลักเพื่อน โดนเขาเตะถีบลงมาเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย กาแฟ กาแฟอยู่ด้านนู้น เดี๋ยววิ่งไปเหวี่ยงค้อนไปด้วยเลย น้ำของเรากำลังจะหมดแล้ว เอาละโดนแน่ โดนแน่ โดนแน่ โดนแน่
<laughs>
โดนใครบ้างเนี่ย เฮ้ย ได้แล้วได้แล้วทุกคน ได้น้ำกาแฟแล้วนั่งเลย เอาละตอนเนี้ยเติมกาแฟก่อน โอ้โหไม่ไหวแล้วหนีก่อน เยอะมากเลยมุมเนี้ย เอาแล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งต่อยฉันนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว กำลังจะต่อยเพื่อน เฮ้ย ขอหนีมามุมนี้ก่อนนะ นี่ต้องเหวี่ยงไม้ เหวี่ยงไม้เข้าไปหาเพื่อนทุกคน โอเค ถอยมาตั้งหลักก่อน อ่า ด้านนี้ ต่อยกันนักใช่ไหม <laughs> ทำเพื่อนล้มไปหนึ่งคน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 น้ำกาแฟน้ำกาแฟจะหล่นนี่ต้องค่อยๆต้องค่อยๆเดี๋ยว <laughs> สวยเลยน้ำกาแฟหล่นเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องรีบไปเติมนี่ขอทางหน่อยขอทางหน่อยนะเพื่อนๆเอาละได้แล้วได้แล้ว <laughs> โดนใครต่อยเนี่ยล้มเลยเฮ้ยขอขอกาแฟหน่อยสิทุกคนเอ้ยเบียดเบียดงานนี้ต้องเบียด <laughs> จะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหดูดิกาแฟหล่นลงเต็มเลยอ่ะเฮ้ยขอขอแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอกาแฟฉันด้วยฉันจะตายอยู่แล้วเอาตายแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ขอกาแฟหน่อยเพื่อนเอ้ยน้ำกำลังจะหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะโดนใครต่อยเนี่ยเฮ้ยขอกาแฟด้วยโอ้อีกนิดเดียวฉันจะตายอยู่แล้วเอาละนี่เบียดเบียดเข้าไปทุกคนโอ้โหมั่วมากเลยตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ตรงนี้มั่วมากเอ้ยขอหน่อยขอหน่อยนะเฮ้ยได้แล้วได้แล้วเอาละนั่งเลยเติมเติมตอนนี้ต้องเติมน้ำให้เต็มก่อนนะคะเพื่อรักษาหัวนั่นเองโอเคจึ๊บเสร็จแล้ววิ่งหนีได้เลย <laughs> อยู่ไปเนี่ยมีหวังล้มน้ำหกอีกแน่นอนอ่ะโอ้โหโดนตีเหรอมีใครตีมีใครตีขอเอาคืนได้ไหมอ่ะนี่ใกล้น้ำซาได้นะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิใกล้น้ำไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยด้วยเนี่ยโอ้โหล้มอีกแล้วขอเติมขอเติมโอเคตอนนี้กำลังเติมน้ำใส่หัวอยู่นะคะทุกคนเออฉันรู้สึกสดชื่นมากเลย <laughs> เอาละคราวนี้ไปตีเพื่อนต่อนี่นี่อุ้ยอุ้ยล้มล้มล้มสวยแล้วเฮ้ยมันยิ่งลุกยากทุกคนอย่าเพิ่ง <laughs> เดี๋ยวโดนเพื่อนเกาะเมื่อกี้เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทุกคนขอโอ้โหล้มอีกแล้วล้มอีกแล้วเอ้ยเอ้ยอุ้ยลุกยากทุกคนทำไงดีอะน้ำจะหมดหัวอีกแล้วอย่าเพิ่งมาใกล้นะเพื่อนอย่าเพิ่งมาใกล้อย่าเพิ่งมาใกล้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะตายอีกแล้วนะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหชุลมุนวุ่นวายมากเลยตอนเนี้ยเออเอาตายอีกแล้วทุกคน เฮ้ยจึ๊บเอ้ยลุกยากลุกยากเอ้ยจึ๊บเอ้ยมันไม่ลุกมันไม่ลุก <laughs> จะตายอีกแล้วนะเนี่ยโอ้โหลุกยากมากเดี๋ยวดูซิว่าแบบนี้มันเต้นได้ไหมทุกคนนี่เอามันเต้นไม่ได้อะกดเต้นแล้วทุกคนตอนนี้น้ำก็เหลือนิดเดียวนะคะหัว <laughs> หัวอยู่ก้นแก้วแล้วอย่าเพิ่งทุกคนอย่าเพิ่งตี <laughs>
Dip potato chip, dip, dip potato chip, dip, dip potato chip.
เอาละตอนนี้อยู่ใน Amazon Box นะคะทุกคน เดี๋ยวดูเซิร์ฟเวอร์ก่อนเนาะ โอ้ คนเล่นเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปจอยกับเพื่อนกันดีกว่า อ่า ใน map จะเป็นยังไง ว้าว หลังจากที่เราเป็นแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเป็นกล่องดูบ้าง ใน map นี้แปลกดีนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดิ หน้าทำไมหน้าตามันวิบวับวิบวับแบบนี้เนี่ย โอ้ คนเล่นเยอะเหมือนกันนะคะใน map นี้ โอเค ใน map นี้เนี่ยยังสามารถเต้นได้ด้วยนะคะทุกคน ดูสิ มีตั้งหลายท่าเต้นแน่ อ่า สุดยอดไปเลย เอาละเต้นกันเลยเพื่อนๆ
<laughs>
ดู ดูทำไมมันเต้นตลกแบบนี้เนี่ย ดูสิ <laughs> มันมีท่าอื่นไหม นอกจากท่าพวกนี้เนี่ย โอเค มีอยู่แค่ไม่กี่ท่านะคะทุกคน อ่า มี box mode ด้วย
แต่แนวแต่แนว
<laughs> โยโย่ ตอนนี้เป็นสีชมพูแล้วนะทุกคน ตูดเขาเป็นสีชมพูด้วย ดูสิ
อีอย่าตดนะ
เฮ้ย กลัวอะไรก็แค่ตด
มันหอมจะตาย
<laughs> โอ้โห เฮ้ย ด้านนู้นมีถ้ำด้วยทุกคน ว้าว สวยมากๆ อยู่ด้านบนแบบเนี้ย สามารถมองเห็นได้ทุกทิศเลยอะ โอเค แจ่มเลยนะเนี่ย แต่เสียอย่างเดียวนะคะ แมปอาจจะแคบไปหน่อยเนาะ เอาละ เอ๊ะ มีใครกำลังจะปีนขึ้นมา อ๋อ เพื่อนๆของเรานะคะ เอาละ เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นด้านล่างกันดีกว่าทุกคน เฮ้ย
จืบอาชวาบ
เรียบร้อย เอาละลงมาถึงพื้นดินแล้ว จะใส่ตูดใส่เอวไปทางไหนต่อเนี่ย โอเค ด้านนี้ด้านนี้
อะจืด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 
<laughs> เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเกลียดได้ไหมเนี่ย เกลียดตูดเนี่ย โอเค เฮ้ย ด้านหน้ามีกองไฟด้วยทุกคน เอาละเดี๋ยวเราจะไปจัดการเผาตัวเองเลย ใช่แล้วกล่องกระดาษที่ไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่าอะไรในชีวิตเลย โอเค หาสาระไม่ได้เลยนะแกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาเผาทิ้งเลยถ้างั้นน่ะ โอเค เอ้า ทำไมไฟ ไฟมันไม่เผากระดาษล่ะเนี่ย เฮ้ย นี่มันกล่องกระดาษนะ โอเค สงสัยจะเป็นไฟหลอกนะคะทุกคน มันไม่สามารถเผาเราได้ หรือว่ายมบาลไม่ต้องการเรากันแน่ <laughs> น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่านะเนี่ย โอเค สำหรับวันนี้ก็สนุกสนานมาพอสมควรเนาะ อ่า พี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะ เพราะว่าเล่นมาประมาณ สิบ นาทีได้แล้วนะคะ เอาละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย